สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบัวแก้ว เบ้าทองนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โรงเรียน Bankhaohin อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 นะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ หลักค่าประจำหลักและก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเรื่องของหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูตัวต่อไปเลยนะคะ สำหรับ แผนภาพตัวนี้นะคะ จะพูดถึงแผนภาพหลักและก็ค่าประจำหลักนะคะ หลักและค่าประจำหลักเรามารู้จักหลักกันก่อนนะคะสำหรับตัวเลขแต่ละจำนวนนะคะ จะมีค่าของหลักและก็ค่าประจำหลักนะคะ อย่างตัวนี้ถ้าเราเรียกหลักก็คือเราจะอ่านหลักจากหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน หลักพันล้านนะคะ และที่หลักหน่วยนะคะ มีค่าประจำหลักคือ 1 หลักสิบมีค่าประจำหลักคือ 10 หลักร้อยมีค่าประจำหลักคือร้อย 100นะคะ หลักพันมีค่าประจำหลักคือ 1,000 หลักหมื่นมีค่าประจำหลักคือ 10,000 หลักแสนมีค่าประจำหลักคือ 100,000 หลักล้านมีค่าประจำหลักคือ 1 ล้าน หลัก10ล้านมีค่าประจำหลักคือ 10 ล้าน หลักร้อยล้านมีค่าประจำหลักคือ 100 ล้าน หลักพันล้านมีค่าประจำหลักอยู่ 1,000 ล้านนะคะมารู้จักหลักเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบตัวเลขนะคะ ที่ตัวเลขนะคะ จำนวนตัวเลขตัวนี้นะคะ เราจะพูดถึงจำนวนนะคะจำนวนนับแล้วนะคะ โดยการยกจำนวนนับขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นจำนวนนับตรงนี้นะคะ เราจะอ่านว่า 1,256,839 นะคะ โดยเรามาไล่แต่ละหลักดูก่อนนะคะ 9 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเพิ่มคำว่า 9 อยู่ในหลัก หน่วยนะคะ มีค่าในที่นี้ก็คือค่าประจำหลักนะคะ ค่าประจำหลักของ 9 คือ 1 นะคะ ต่อไป 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าประจำหลักก็คือ 10 นะคะ ต่อไป 8 อยู่ในหลักร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเติมคำว่าหลักร้อยนะคะ มีค่าประจำหลักคือ 100 ต่อไป 6 อยู่ในหลักพัน มีค่าประจำหลักก็คือ 1,000 ต่อไป 5 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าประจำหลักคือ 10,000 นะคะ ต่อไป 2 อยู่ในหลักแสน มีค่าประจำหลักคือ 100,000 1 อยู่ในหลักล้านนะคะ มีค่าประจำหลักคือ 1 ล้าน เมื่อเรารู้จักหลักและค่าประจำหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามแผนภาพหลักและค่าประจำหลักแล้ว ต่อมาเรายกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง ซึ่งเราจะมาหาค่าของเลขโดดนะคะ เมื่อกี้เรารู้จักแล้วเนาะ แล้วก็มาดูค่าของเลขโดดนะคะ เลขโดดตรงนี้นะคะ จะอ่านว่า 3,246,709 นะคะ เรามาไล่ทีละตัวเลยนะคะ เริ่มจากหลักล้านก่อนนะคะ เริ่มจากเลข 3 ก่อนนะคะ 3 อยู่ในหลักล้านนะคะ มีค่าก็คือ 3 ล้าน 2 อยู่ในหลักแสน มีค่าก็คือ 200,000 4 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าคือ 40,000 6 อยู่ในหลักพัน มีค่าคือ 6,000 7 อยู่ในหลักร้อย มีค่าคือ 700